มามึงทำที่จอดรถครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเห็นกูทำเองไม่ครับกูติดแกมกูจ้างเขาทำแต่กูสามารถบอกมึงได้ทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นแรกยันขั้นสุดท้ายเลยอ่ะเริ่มครับมึงอันดับแรกต้องคิดแบบก่อนกูตั้งใจจะให้มันจอดได้ประมาณ2คันเว้ยความยาวก็น่าจะประมาณ5เมตรและอันนี้จะเป็น feel ต่อเติมนะคือต่อมาจากโครงสร้างเดิมของหน้าบ้านคือตรงนี้มันเป็นที่รกรุงรังใต้ต้นมะม่วงช่างเขาก็จะมาเคลียร์ขยะออกให้หมดเสร็จแล้วก็ปรับพื้นและไปลุยเรื่องการซื้อของกันถึงกูจะไม่ได้ทำเองในงานนี้นะแต่อย่างน้อยเราวิ่งซื้อของเองและจ้างช่างเป็นค่าแรงเอาถามว่าค่าของประมาณเท่าไหร่มีทรายมีปูนมีหินมีเหล็กแล้วก็หลังคา 20,000 ต้นๆครับมึงแพงหรือเปล่าไม่รู้แต่มันคูณ2ขึ้นมาจากสมัยที่กูทำเองพอเคลียร์พื้นเสร็จเขาจะเอาหินปูก่อนหลังจากนั้นก็ผสมปูนกับทรายเอามาเทอันนี้จะเป็นพื้นปูนขัดมันนะเสร็จแล้วเขาก็จะเกลี่ยให้มันตรงให้มันฉาก
นะครับ แล้วถ้าเราจะปาดตอนเงาอ่ะต้องรออันนี้เสร็จก่อนปะ
พอแห้งเราเข้าไปเหยียบไม่ได้งั้นมันจมลอย
ก่อนที่จะขัดมันใช่ไหม
พอปูนมันเซ็ตตัวจนขึ้นไปยืนได้จากนี้เขาก็จะเอาน้ำพรมเสร็จแล้วก็โรยปูนหยาบอันนี้คือขั้นตอนขัดมันละ
อันไหนยากกว่าฟันหยาบกับขัดมัน
มัน
ขัดมันยากกว่า
พอช่างทำปูนเสร็จแล้วเขาก็จะต่อเรื่องโครงสร้างไว้ตอนแรกแบบมันมาแบบเสริม4เสาแต่กูกลัวว่าเวลาถอยรถอ่ะมันจะติดเสากลางก็เลยเอาแค่2เสาตรงปลายพอ
อันนี้คือเสาเดิมมันเสาเดิมเสร็จแล้วต่อออกมาข้างนอก2เสา
ไม่ต้องกลัวตกท้องช้างเขาก็จะตั้งเสามาก่อนเลย2เสาและเอาลงไปเชื่อมกับตีนช้างแล้วก็เจาะลงไปในปูนเว้ยไอ้ส่วนเนี้ยคือ2เสาตรงปลายเว้ยเสร็จแล้วเขาก็จะใช้ระดับน้ำวางเพราะหลังเนี้ยตั้งใจให้มันเทออกข้างเว้ยเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเหล็กพาดตามไซส์
ตัวเหล็กวางคาดแบบนี้ เลย
2เสาแรกเป็นบ้องข้าวหลามเหล็กที่พาดมาจากโครงของหลังเก่าครึ่งของบ้องข้าวหลาม
นี่นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5
และอันสุดท้ายก็จะเป็นแปสำหรับยิงหลังคาแล้วถ้ามึงอยากได้ละเอียดกว่านี้เดี๋ยว EP หน้ากูมาต่อเป็นไม้ให้ดูแต่คร่าวๆมันจะประมาณนี้เสร็จแล้วก็มุงหลังคาปกติเลยแล้วก็ได้ลงรถมาครอบครองครับมึงทำไมถึงทำใช่กูสงสารรถกูมากคือบ้านกูมีนิสัยเดียวกันหมดทั้งครอบครัวรถเก่าขายได้ 2-3 หมื่นไม่ยอมขายเก็บไว้ซื้อแกงเถอะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาแต่งหน้าบ้านกันต่อและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า thank you ว่ะ